สวัสดีครับมาพบกันกับ episode ที่ 8 นะครับ ตอนสุดท้ายและตอนที่ 14 สืบสันดอนตอนที่ 14 นะครับผมอาจจะเป็นซีรีส์แรกนะครับที่เราพยายามใช้ AI เข้ามาช่วยแล้ว run ดวงชะตาให้เหมือนกับเป็นละครเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมาตั้งนานแล้วแล้วก็ทำมาทุกปีแต่ว่ามันไม่สำเร็จเพราะว่า ด้วยเนื้อหารูปแบบอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราใช้ AI ที่เราต้องมานั่งเจนภาพอะไรเข้ามาเนาะก็เลยแบบรู้สึกสนุกกับมันนะครับคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกใหม่หรือเปล่าหรือว่าเหมือนเดิมเฉยๆเนาะก็ช่วยๆกันดูเนาะนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับดาวพุธนะครับย้ายนะครับผมย้ายวันที่1นะครับวันที่1นะครับเวลาประมาณ 02:23 นะครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีสิงห์นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับว่าเสียงตอนนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแห้งแล้วก็หวัดลงคออยู่แต่อยากจะทำให้มันจบนะครับอยากจะทำให้มันจบก่อนวันที่1นะครับว่าเรามีเรื่องของการ <laughs> โชคลาภกันใช่ปะ ก็ว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าถูก3ตัวตรงเนาะตามเลขฝันเนาะก็แบบว่าเดี๋ยวจะเต้นเดดพูล3รอบถวายประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะครับต้องขออภัยนะถ้าสมมติว่ามีเสียงไอเสียงอะไรเข้ามานะครับเพราะหลังๆก็คือ เมื่อวานวันนี้ก็คือเนี่ยหวัดลงคออยู่นะครับผมอาจจะมีจิบน้ำบ้างนะครับก็อย่าลืมว่าที่นี่เราทำคนเดียวนะครับเพจนี้ผมทำคนเดียวคลิปนี้ช่องนี้ผมทำคนเดียวตั้งแต่ production ตั้งแต่กราฟิกนะครับแล้วก็ออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างเองนะครับแต่ก่อนก็จะมีน้องมาช่วยอยู่คนหนึ่งช่วยดูเรื่องของเทคนิคไอ้พวก การวางอะไรเงี้ยเนาะแต่ตอนหลังเนี้ยคือเราก็ทำเองอะนะประมาณนั้นนะครับประมาณนี้ครับ นะครับก็ ดูแลอยู่คนเดียวทั้ง YouTube เพจ2เพจนะครับทั้ง YouTube 1 YouTube แล้วก็2เพจเพจหวยแล้วก็เพจGuardian Angel นะครับเพราะฉะนั้นคนเดียวทำทั้งหมดนะครับก็ เอ็นดูกันนิดนึงก็แล้วกันนะก็มีคำถามอะไรเราก็ตอบให้ทุกอย่างนะครับผมก็มาดูกันครับว่าวันพุธที่ย้าย วันพุธ <laughs> ไม่ใช่วันที่ดาวพุธย้ายเขาย้ายเข้ามาเนี่ยเขามีตำแหน่งดีถึง3ตำแหน่งด้วยกันเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่ามหาอุดไม่ใช่มหาจักรอุจจาวิราชแล้วก็ราชาโชคนะครับผมอย่างที่เราจะดูจากตารางเพจแผ่นเนี้ยเราจะเห็นว่าดาวพุธเนี่ยที่จะย้ายเข้ามาเนี่ยมันจะอยู่ในเรือนของราศีสิงห์ ความเป็นมหาจักรนั้นหมายความว่ามีความยิ่งใหญ่นั่นคือประมาณได้เลยว่าโอ้โหคำพูดของเราการค้าขายของเรามันต้องสร้างบารมีสร้างความยิ่งใหญ่ถูกไหมมันต้องมีอำนาจในการพูดอุจจาวิราชมันคือเป็นที่รักใคร่นอกจากมีอำนาจแล้วมันต้องเป็นที่รักใคร่ด้วยถูกไหมครับแล้วก็ราชาโชคล่ะราชาโชคบอกว่ามันก็คือลักษณะของการที่แบบว่าคุณจะทำไงก็ได้ให้คำพูดของคุณเนี่ยมันนำโชคนำลาภมาทำให้รู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญประมาณนี้เพราะฉะนั้นดาวพุธเองเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารดาวพุธเองเนี่ยจะเหมือนกับการเอาตัวรอดดาวพุธจะเหมือนกับการที่แบบวางตัวเพราะนั้นคุณสามารถใช้ดาวพุธให้ถูกวางตัวให้เป็นมันก็เยี่ยมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าใน episode สุดท้ายของเราแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาเป็นต้นมาจนถึง 26 นะดาวอาทิตย์ย้ายใช่ไหมครับแล้วเราก็มาสู่ในเฟสที่ 2 ก็คือมีดาวอังคารย้ายแล้วพอวันรุ่งขึ้นมันก็เป็นดาวศุกร์ย้ายตอนนี้เรามาสู่ในเฟสสุดท้ายแล้วก็คือดาวพุธย้ายอย่างที่บอกดาวพุธนั้นมีตำแหน่งถึง3ตำแหน่งด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นมันดีกับใครล่ะ มันดีกับใครเราก็ต้องมาดูกันนะครับลัคนาแรกเลยละกันลัคนาสิงห์น้องไข่มุกเนาะน้องไข่มุกเองเนี่ยเราบอกว่านางเป็นนางเอกของเรื่องนี้แน่นอนนะครับแล้วเรื่องนี้ยังไม่จบนะนี่คือแค่ episode 8 episode แรกของสืบสันดรเรายังมีตอนต่อไปนะครับเพราะว่ารู้สึกผู้คนจะชอบมากเลย ไม่หรอก คนทำอะชอบ คนทำรู้สึกว่าได้ทำ AI แล้วเอา AI มาทำให้มันเล่าเป็นเรื่องราวได้นะครับก็เลยรู้สึกว่าดีกว่าคือเคยอยากจะทำอย่างนี้มาตั้งนานละ เอาเรื่องของดวงดาวเนี่ยมาวางพล็อตเป็นเรื่องยาวไป1ปีเลยแต่ก่อนหน้านี้มันทำไม่ได้เพราะว่าด้วยความสามารถด้วยอะไรต้องทำกราฟิกอะไรคนเดียวอย่างที่บอกอะตอนนี้เราใช้ AI เข้ามาเราก็รังสรรค์ gen ภาพเอานะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าคนลัคนา สิงห์ อย่างน้องไข่มุกเองเนี่ยก็จะมีดาว1 4ดาวพุธย้ายเข้ามาแล้วดาวอาทิตย์รออยู่แล้วเป็นอาทิตย์เกษตรบดีอยู่ใช่ไหมครับเป็นอาทิตย์เกษตรบดีอยู่ด้วยแล้วก็ดาวพุธย้ายเข้ามาอย่างที่ผมบอกว่า1 4คือการทำสัญญาข้อตกลงเพราะนั้น1 4การทำสัญญาข้อตกลงคุณต้องมีการทำสัญญาข้อตกลงไฟของนางจะลุกพลึบขึ้นมาทันทีทันใดในการที่จะทำสัญญาข้อตกลงการงานก็ดีการเจรจาการค้าขายเขาก็ดีนะครับแล้วเล็งไปหาใครครับเล็งไปหา7ที่อยู่ในเรือนของปัตตนิ147แปลว่าการพูดการเจรจาการทำสัญญาข้อตกลงเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้น วันนี้น้องไข่มุกน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในซีซั่นนี้ใน episode นี้นะครับก็คือนางเองก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะนางก็จะมีภาษีก็คือว่า ดาวของคนลัคนาสิงห์จะดีที่สุดในช่วงเวลานี้นั่นเองเพราะว่าดาวอาทิตย์ย้ายทับลัคนาเป็นเกษตรบดีและดาวพุธก็ย้ายเข้ามาทับเป็นอุจจวิราชมหาจักรแล้วก็ราชาโชคด้วยถือว่าดีครับดีกว่าดาวพุธที่ย้ายอยู่ตรงนี้ที่ย้ายมาแล้ว2เดือนอยู่ตรงนี้จำได้ใช่ไหมครับว่าพุธอยู่ตรงนี้2เดือนแล้วเป็นพุธมนทำให้ อะไรครับการเจรจาการค้าขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธวันนี้ย้ายแล้วถือว่าดีครับดีแน่นอนดีมากด้วยแล้วอย่างที่ผมบอกเนาะว่าดาวพุธที่มันย้ายมนอยู่นะมันทำให้เกิดน้ำท่วมเดี๋ยวรอดูวันที่1นะ ผมก็จะทำนายว่าน้ำจะเลิกท่วมน้ำที่บอกจะเข้ากรุงเทพผมว่าไม่น่าจะท่วมนะถ้าท่วมกันตัวใครตัวมันนะหยิบไม่ต้องมาด่าเนาะไปหยิบของไปเก็บของก่อนเนาะอย่าเพิ่งมาด่า เนาะ <laughs> เดี๋ยวว่าโอ๊ยถ่ายไม่แม่นไหนบอกว่าน้ำไม่เข้าไงอุตส่าห์เอาของทิ้งไว้กับพื้น เรื่องของมึงอ่ะเนาะ <laughs> ก็ ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งมาด่าเนาะถ้าสมมติน้ำจะท่วมเนาะให้ไปเก็บข้าวเก็บของก่อนเก็บของอะไรเสร็จแล้วล้างบ้านให้เสร็จเนาะเราค่อยมาด่าถึงเวลานั้นผ่านไปก็ลืมแล้วล่ะ นะที่เขาบอกว่าสึนามิจะเกิดทุกปียังจะไปเชื่อเนาะ ที่เราทำนายแบบนี้ มาด่าเราไม่ได้ เนาะประมาณนั้นเพราะนั้นถือว่าคนลัคนาสิงห์ดีไพ่ที่ได้คราวที่แล้วเราใช้Mythical Dog ใช่ไหมอันนี้จะเป็น Mystery Dog เนาะอันนี้จะเป็น Mythical Cat ประมาณนั้นเนาะ คราวที่แล้วมันเป็น อะไรไม่รู้ว่า Mythical Cat อ่ะอันนี้เป็น Mythical หาชื่อไม่เจอ <laughs> กล่องไม่อยู่ตรงนี้คราวที่แล้วเราได้ Seven of Earth ก็คือ7เหรียญ7เหรียญแปลว่าเฮ้ย มันดีอ่ะมันแบบว่ากำลังจะเก็บเกี่ยวใช่ป่ะวันนี้เราได้ Three of Sea ก็คือ10ถ้วยโอ้โห ไพ่นั้นโคตรดีเลยดีตามดวงเลยนะจริงๆแล้วไพ่แมวนี้โคตรแม่นเลยนะจะบอกให้แมวชุดนี้ Mystical Cat เนี่ยนะครับเพราะนั้นวันนี้เอาหมาผจญกับแมวนะครับเราก็เลยจะได้เป็น Seven of Earth นั่นคือ7เหรียญ7เหรียญนั้นบอกว่าเราเก็บเกี่ยวเราทำงานมาเยอะแยะมากมายเพราะนั้นมันก็ได้เวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เก็บเกี่ยวผลงานของเราหว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้นถูกไหมครับเสร็จแล้ววันนี้เราได้อีก10ถ้วย แสดงว่าสิ่งที่เราเก็บเกี่ยวนั้นน่ะเก็บมาเพื่อความสุขเก็บมาเพื่อความร่ำรวยของเราถือว่าดีมากเลยนะครับตรงกับดาวเลย ไปต่อที่ลัคนาต่อไปคือพัชชาลัคนากันใช่ไหมครับผมโอ้ เธอเอง อยู่ตรงนี้ปุ๊บกลายเป็นดาวอาทิตย์ของเธอวินาศ เราก็บอกชีวิตของเธอเนี่ยน่าจะแย่การงานก็ไม่ดีการเจรจาการค้าขายก็มาตกเสียอีก3ตำแหน่งเลยนะครับดาวพุธเป็นมหาจักรอุจจาวิราชราชาโชคอยู่ในเรือนของวินาศนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าการเจรจาค้าขายน่าจะมีการ หายไปการทำสัญญาข้อตกลงหายไปเพราะมันวินาศไปเคยจะตกลงกันไว้เมื่อเดือนที่แล้วปรากฏว่าเดือนนี้ขอยกเลิกไปก่อนนะ กลายเป็นอย่างนี้แล้ว7ก็ยังเป็นอริอยู่โอ้โห นะครับเพราะนั้นการย้ายของดาวพุธที่ย้ายเข้ามาแย่ครับผมแย่เพราะนั้นทำไงดีล่ะพัชชาก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรฉันยังมี6อยู่ในลัคนาฉัน ฉันยังมี6อยู่ในลัคนาฉันฉันยังพอไหวอยู่ ตอนนี้ฉันยังไม่อยากจะออกจากบ้านนี้เพราะออกไปฉันอาจจะไม่ได้อะไรฉันยังมีสุขอยู่ในลัคนาฉันยังมีเงินกองอยู่ตรงนี้อยู่เนาะพัชชาก็เลยแปลงร่างบอก เป็นลักษณะแบบนี้ไปไพ่ที่ได้ของนางเนาะในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนางได้เป็น ในดาวที่ผ่านมานางได้เป็น4แกเดียนนะครับก็คือเป็นอัศวินดาบน้องต้องฝ่าฟันไงต้องต่อสู้นางต้องฝ่าฟันปรากฏว่าวันนี้ได้เป็น Nine of Earth ก็คือ9เหรียญโอเคถ้าฝ่าฟันแล้วได้ผลสำเร็จเงินก็จะมานะครับถ้าฝ่าฟันแล้วได้ผลสำเร็จ9เหรียญเงินก็จะมา มาให้คุณนะครับเพราะนั้นต้องขยันต้องต่อสู้ต่อไปไม่ว่าดาวจะตกเสียยังไงเรายังมี6อยู่เรายังมี8อยู่เรามี9อยู่เรายังมีอังคารกัมมะอยู่นะใช้ดาวพวกนี้ให้เป็นใช้ตัตุสไดตัวนี้ให้เป็นนะครับเพราะจะสดุจตุสไดตัวนี้3 6 9 8โอ้โห ก๊กโจรชัดๆนะ3 6 7 8นี้ก๊กโจร มี9คือการที่แบบว่าทำอะไรก็ได้นะครับทำแบบทันทีทันใดเพราะนั้นเราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้มาว่าคนลัคนากันเองอาจจะดาวใหญ่ไม่ดีดาว1ไม่ดีดาว4ไม่ดีนะแต่ดาว3คุณยังดีอยู่คุณยังกล้าคุณยังขยันอยู่นะครับเพราะนั้นขอให้ประสบความสำเร็จต้องสู้กันต่อไปนะพัชชาไปต่อที่มาวินนะครับผมมาวินลัคนาตุลเราบอกโอ้โหดาวของเขา ดีใช่ไหมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะดาวพุธย้ายมาลาภะอีกโอ้ยจะผัดอะไรกิน รู้สึกว่าจริงๆเนาะคนลัคนาตุลจริงๆเนี่ยถ้ามองตามดาวนะมันต้องดี มันต้องดีเนาะมันต้องดีมันต้องได้อะมันต้องดีมันต้องได้เพราะว่าดาวอาทิตย์ย้ายมาแล้วดาวพุธย้ายมาแล้วการเจรจาการค้าขายการสื่อสาร1 4การทำสัญญาข้อตกลงปุตตะเกิดขึ้นมาทีหลังเพราะนั้นมันต้องค่อยเป็นค่อยไปไหมการงานของคนลัคนาตุลนะครับค่อยเป็นค่อยไปแต่ถือว่าในช่วงนี้น่าจะดีดีก่อนที่เดือนหน้ามันจะเสียเพราะนั้นมาวินนะครับมาวินจากขับวินมอเตอร์ไซค์ก็เลยแบบว่า ทำข้าวผัดกินนะครับ ไพ่ที่ได้อาทิตย์ที่แล้วเป็น The Hermit มันยังดูอ้างว้างดูแบบว่าเฮ้ย ยังห่วงอยู่เนาะจะสละนู่นสละนี่แต่ก็ยังห่วงทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เหมือนนักบวชวันนี้เราได้เป็นไอ้อะไรนะ Eight of Fire นะครับผมก็เป็น Eight of Fire มันคือเรื่องของแปดคทา แปดคทามันคือเรื่องของการที่จะขยายอำนาจของตัวเองออกไปเนาะขยายอำนาจของตัวเองออกไปเพราะฉะนั้น เรามี1มี4อยู่ในเรือนลาภะแสดงว่าเฮ้ยเราก็ทำการค้าขายเจรจาขยายสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่ดีออกไปนะครับถือว่า1 4น่าจะย้ายมาดีมาวินก็ยังอยู่ต่อไปนะครับจะบอกว่าในข่าวนี้มันจะมี1ลัคนาที่ต้องจากเราไปนะครับ1ลัคนาที่ต้องจากเราไปนะครับเพราะว่าสืบสันดรของเราต้องมี1คนที่ตุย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 เนาะใช้คำว่าตายไม่ได้ต้องใช้คำว่าตุยไปนะครับเราต้องมาดูคำว่าลัคนาไหนเพิ่งมาบอกเนาะ นั่นแหละนะครับอารยาครับอารยาเนาะเมียของมาวิน ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในกัมมะก็มีงานที่ต้องทำดาว4ย้ายเข้ามาอีกละในกัมมะแสดงว่า1 4การทำสัญญาข้อตกลง7พันธุเนี่ยทำนายว่าคนลัคนาพิจิกเนี่ยจะขายที่ได้แต่ก็มีแล้วเนาะมีแล้วอยู่1คนใช่ไหมครับพี่ภัควรินทร์เนาะเขาก็ขายที่ได้ละเนาะครับเพราะนั้น147นะก็พวกที่จะขายที่เนาะจักกิจเนาะพวกอารยาเนาะก็ขอให้ขายได้ละกันเพราะว่า1 4ย้ายเข้ามาเป็นการทำสัญญา ข้อตกลงในการกรรมะการงานของคุณแล้ว แล้วมันเป็นการพูดที่ดีด้วย คุณต้องพูดยังไงให้เป็นมหาจักรมีอำนาจในการที่จะต่อรองเขา คุณพูดยังไงต่อรองแล้วคุณยังดูสวยดูน่ารักดูแบบไม่ค่อยยักษ์มารที่โหดร้ายเฮ้ยมึงจะเอาแต่ค่าคอมมิชชั่นเหรอมึงจะเอาแบบโอ้โหฮุบที่ดินเหรอมึงเอาผลประโยชน์จากกูเหรอใช่ไหมเราก็ต้องพูดจาแบบว่าทำให้มันดูมีอำนาจแต่ว่าน่ารัก เนาะแล้วนำมาซึ่งโชคลาภให้เราทำยังไงก็ได้ที่เราต้องพูดแบบนี้นะครับเพราะนั้นนี่คือดาวมันบอกนิสัยของการพูดอารยาตอนแรกเนี่ยดาวอังคารย้ายมาตกมรณะโอ้ยน้ำท่วมนะครับตอนนี้พอดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาดาวพุธย้ายเข้ามาดูดีดูสดใสดูมีคริสตัล คริสตัลนะไม่ใช่คิดอย่างอื่น นะครับ <laughs> บางคนไม่ชอบคิดไปนู่นน่ะเนาะ เนาะคราวที่แล้วได้เป็น End of Fire นะครับก็คือ1 วอนนะครับ1วอน1คาถาเนาะต้องพยายามอาจจะมีงานเข้ามาให้เราทำจากการนู่นนี่นั่นวันนี้เราได้เป็น Priestess นะครับก็คือ High Priestess อย่างที่บอก High Priestess มันคือราชินีสังขารราชินีซึ่งเขาจะมีทั้งด้านดีและด้านร้ายอยู่เพราะนั้นเขาก็เหมือนกับพวกนี่แหละผลึกพวกนี้แหละนะครับที่แบบ เนาะ ว่าเขาจะเอาสิ่งที่ดีๆหรือเขาจะซ่อนเขาอาจจะแบบดูแบบว่าน่ารักน่ารักใช่ป่ะแต่เขาก็มีความแหลมคมของพวกอาร์ทิมิสอยู่ใช่ไหมพวกเนี้ย ชื่ออะไรนะสีม่วงๆเนี่ย อาร์คิมิดีสป่ะไม่ใช่อาร์ทิมิสเนาะประมาณนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้น เขาเองก็คือต้องใช้คำพูดให้เป็นไงอย่างที่บอกเพราะว่า High Priestess หรือ Priestess เนี่ยเขาคือสังฆราชินีที่แบบว่ามีทั้งดีและร้ายปะปนอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้คุณได้ไพ่แบบนี้ก็คืออยู่ที่คำพูดของตัวเองว่าคุณจะได้โปรเจกต์นี้ไหมแต่ถ้าในเรื่องของโหราศาสตร์แล้วถือว่าคุณน่าจะมีชัยนะครับน่าจะมีชัยคุณจะมีออร่ามากมายแน่นอนและคณะต่อไปคือคีตาน้องธนูใช่ไหมครับ น้องธนูคีตานี่เป็นลูกสาวทำเสื้อผ้าเนาะเสร็จแล้วนางเป็นดีไซเนอร์ที่ไม่ได้เป็นดีไซเนอร์วันนี้ดาวอะไรเอ่ยดาวอาทิตย์ย้ายสุภะความสุขความเจริญความคิดเป็นพินทุบาทดาวพุธก็ย้ายเข้ามาเป็นพินทุบาทคิดมากคิดเยอะเหมือนกันแต่ถ้าสมมติคิดแล้วลงมือทำ1-4ก็จะกลายเป็นการทำสัญญาข้อตกลงที่นำไปสู่ความเจริญและไปเจอกับสหชะก็แสดงว่ามันก็ไปโม้กับคนรอบข้างได้อะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นคีตาเองก็เลยคิดว่านางต้องจัดแฟชั่นโชว์ โอ้ชอบ AI ตรงนี้มากเลย <laughs> เนาะจากตรงนี้ นางก็เลยจัดแฟชั่นโชว์เนาะขึ้นมาประมาณนี้ไพ่ที่นางได้ก็คือนางจะสำเร็จหรือไม่นางต้องจัดแฟชั่นโชว์ของนางออกมานะครับเป็น Sky Alpha Female Sky Alpha Female นั่นคือส่วนเนาะก็คือดาบราชินีแห่งดาบนางต้องจัดการพอวันนี้นางได้ The Hermit เข้ามา นั่นคือ นางก็ต้องเหมือนกับเป็นคนที่จะต้องอยู่ภายเบื้องหลัง เพราะว่า Hermit อาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแต่คอยดูทับทิมที่สุกงอมแล้วก็อะไรประมาณนี้แล้วก็คอยสั่งการเพราะนั้นนางจะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะสั่งการงานต่างๆให้มันประสบความสำเร็จได้ราชินีดาบก็บอกมาแล้ว Hermit ก็ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแต่นางก็ต้องดูแลทุกอย่างให้เป็นเพราะนั้นนางก็เหมือนกับเป็นคนที่เจ้าความคิดนั่นแหละคิดแล้วลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับไปต่อที่คนลัคนา มังกรซึ่งนี่แหละครับมังกรเนี่ยดาวคราวที่แล้วของเขาคืออะไรครับ ดาวอังคารย้าย มังกรนี้ ดาวพุธก็เสีย ย้ายเข้ามาเป็นมรณะอีกอาทิตย์เริ่มมาเสียตอนแรกพื้นเลยผุพังหมดเลยเนาะแผ่นดินไหว พอดาวพุธย้ายเข้ามาพอดาวอังคารย้ายเข้ามา นางก็ โอ้ย ไปไหนไม่รอดติดอยู่ในน้ำติดอยู่ในความคิดวันนี้ดาวพุธย้ายอีก ขอตุยไปก่อน เพราะฉะนั้นขอ ลาไปหนึ่งลัคนาที่จะไปจากเรานั้นคือลัคนามังกรเพราะว่าดาวอังคารนั้นตกอยู่ในเรือนอริอุปสรรคศัตรูต่างๆมากมายทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนต่อไปได้ดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนมรณะเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนโอ้ยไม่สบายเส้นเลือดก็ไม่ค่อยดีบอกให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของไฟก็ไม่ไปวันนี้ดาวพุธย้ายก็มันอยู่ในเรือนของมรณะอีกแล้วเรื่องของการบริจาคเกี่ยวกับน้ำดื่มน้ำปานะได้ไหมดาวพุธเป็นเรื่องของช่องทองอาหารการกินเพราะฉะนั้น1 4ทำสัญญาตกอยู่ในเรือนของมรณะยกเลิกในการทำสัญญาก็ตกลง7ยังเหนื่อยกระดุมพระหาเงินอยู่เพราะนั้นไม่ไหวแล้วลัคนามังกรขอลาไป เดือนหน้าไม่มีลัคนามังกรนะครับตกลง The Wheel เราได้มาเมื่อคราวที่แล้วนั่นคือเรื่องของ กงเปลี่ยนกงกรรมทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเนาะวันนี้มี The Star เข้ามาก็เป็นแมวที่ต้องตายไปอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง <laughs> ฉันไม่แปลว่า The Star แปลว่าความหวังนะเพราะว่า หรือจะแปลว่าความหวังดีอ่ะ อาจจะแปลความหวังให้ก็ได้เนาะว่าวันนี้ไพ่ใบนี้บอกว่าแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามึงเอาแต่ใจอย่างเงี้ย เกลียดมังกรขนาดไหนไม่เกลียดแค่มันไม่มีคนดูก็เลยอยากจะ นอนเร็วขึ้น <laughs> ดาวอังคารตกอยู่ในเรือนอริดาวพุธดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของมรณะเพราะนั้น ยังไงก็ต้องมีความหวังในชีวิตนะ ดังขนาดมังกรแม้ว่าจะไม่อยู่ในเพจนี้ไม่อยู่ในช่องนี้ต่อไปอีกแล้วก็ขอให้ดำเนินชีวิตไปอย่างราบรื่นขอให้มีความหวังแล้วสักวันเราคงจะได้เจอกันลัคนาต่อไปคือลัคนากุมนี่คือการบอกลานะครับผมลัคนากุมคือ ใครวะ <laughs> นั่นน่ะ อะไรวะพระเอกของเรานะภูทัศน์ ภูทัศน์เนี่ย เขามีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเหมือนคนลัคนาราศีสิงห์เลยเหมือนไข่มุกเลยเนาะว่าเจ้าสัวตายไปตกบันจี้จัมป์แล้วใครจะได้ไข่มุกราศีสิงห์ก็บอกว่าฉันต้องได้แต่ภูทัศน์ก็บอกว่า ฉันเป็นลูกคนโตฉันต้องได้เพราะฉะนั้นอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องของปัตตานีคู่ของหุ้นส่วนตอนนี้พุธย้ายเข้ามามีอำนาจมีความรักมีเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเจรจาค้าขายเพราะนั้นเทียบเท่ากับลัคนาสิงห์ได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องเหนื่อยกว่าไหมเหนื่อยกว่าสิเพราะว่าถ้าลัคนาสิงห์เนี่ยเราตั้งตนุไว้ตรงนี้1 4คือตัวเขา7มันคือปัตตานี แต่ถ้าเป็นลัคนากุมใช่ไหมเวลาดูดวงแบบนี้เนาะลัคนาไหนเหนื่อยกว่ากันแม้ว่าดาวมันจะเท่ากัน7มันอยู่กับคนลัคนากุม7มันต้องเหนื่อยใช่ป่ะแต่1 4มันไปทำสัญญาข้อตกลงเพราะนั้น2ลัคนานี้ไข่มุกดูได้เปรียบมากกว่ากันนะครับเพราะนั้นไม่เป็นไรผู้ทัศน์บอกฉันต้องทำทุกอย่างเนาะ <laughs> ไม่ว่าจะระเบิดลงเท่าไหร่ฉันก็ต้องให้ได้มาไพ่ที่ได้ตอนแรกออกมาเป็น Earth Guardian นะครับก็เป็นอัศวินเหรียญยังไงก็ต้องตามหาเหรียญใช่ไหมวันนี้ได้เป็น3ถ้วยเพราะว่าดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเหรียญของปัตตานีเป็นการทำสัญญาข้อตกลงเหนื่อยแค่ไหนฉันต้องได้ฉลอง3ถ้วยแน่นอนถือว่าดีนะครับต่อไปคือลัคนามีนนะครับลัคนามีน พัตเตอร์ของเรานะครับมาดูกันลัคนามีนเป็นอีกลัคนาหนึ่งที่โอ ดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ตรงไหนดาวย้ายไปอยู่ในอลิเราไม่สามารถจะทำอะไรได้รู้สึกว่างานมีปัญหาต่างๆนานาเลยคนลัคนามีนในช่วงนี้การงานของคนจะมีปัญหาตอนนี้ดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้อีกนะจนถึงวันที่19กันยาเลยทนอีกหน่อยละกันนะครับคนลัคนามีนตอนนี้มันก็เลยลุกเป็นไฟ <laughs> กราฟิกดูอลังการมากเนาะที่นี่เนาะเราก็อยากจะทำแบบนี้ถ้าเรามีเวลาว่างนะครับแล้วก็มีคนดูเราก็อยากจะทำแบบนี้เป็นซีรีส์ของเราต่อไปนะครับก็ช่วยๆกันดูช่วยๆกันแชร์กันนิดนึงก็แล้วกันนะครับเพราะนั้นคนที่ชื่อ พัตเตอร์ลัคนามีนนะครับ <laughs> ตอนนี้ดาว1ดาว4ตกอยู่ในเรือนอะไรกูจะบ้าตายกูจะเผาบ้านละ กูจะเผาบ้านเทวสถิตภัยพิบัติละนี่คือภัยพิบัติอีกอย่างหนึ่งคือไฟไหม้นะครับ <laughs> เพราะกูไม่ไหวละคนลัคนามีนรู้สึกแบบบ้าคลั่งทำอะไรก็มีปัญหาไปหมดการงานก็มีปัญหาการเจรจาค้าขายก็มีปัญหาไปหมดกูเผาเลยดีกว่าไหม7ก็วินาศเพราะว่าไม่อดทนไงประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าตอนนี้คนลัคนามีนเสียหายอยู่นะครับก็โอ้ไพ่ที่ได้ตอนแรกออกมาเป็น The Tower เนาะก็ชิบหายแบบทันทีทันใดวันนี้ออกมาเป็น ไพ่แม่งก็โคตรเหมาะเจาะเลยนะ มุ่งขึ้นข้างบนลงข้างล่าง เป็นเรื่องของ sequence consequence ก็คือเรื่องของ the justice the justice ก็คือเรื่องของความยุติธรรมโอ้ยความยุติธรรมอยู่ที่ไหน บางทีเราก็คืออาจจะแบบว่าการงานความเสี่ยงอาจจะประมาณคิดว่า justice ก็แปลความว่าเป็นคือ 50% เพราะฉะนั้นเราจะหางานหรือเราจะได้งานอะไรยังไงก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับคนต่อไปคือลัคนาราศีเมษนะครับคนลัคนาราศีเมษนี่ เขาก็บอกว่าดาวของเธอนั้นอยู่ในเรือนของพุทธบริวารเนาะเธอก็เลยต้องดูแลผัดข้าวให้บริวารของเธอไปประมาณนั้นนะครับวันนี้ดาวพุธย้ายเข้ามาสื่อสารกับบริวารการค้าขายน่าจะดีขึ้นการทำสัญญาข้อตกลงเพื่อให้ได้มาซึ่งถึงลาภลาภผลที่ยิ่งใหญ่ได้ไหมน่าจะได้นะครับน่าจะได้นะครับเพราะนั้นไพ่ของเธอออกมาตอนแรกเป็นฝ่ายพัปปี้นั่นก็คือเรื่องของ มหาเล็กคาถา มหาเล็กคาถาเนาะเรียนรู้นู่นนี่นั่นเพราะมันเป็นปุตตะไงใช่ไหมอาทิตย์อยู่ในปุตตะเราต้องค่อยๆเรียนรู้ไปบางทีสิ่งดีๆกลับไปตกอยู่ในบริวารของเราไม่ได้กับตัวเราทีนี้พอดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะเราก็พูดจาเจรจาสัญญาทำสัญญาข้อตกลงตามมาทีหลังได้ไหมได้นะครับแล้วก็นำมาซึ่งอะไรนำมาซึ่งลาภใหญ่ลาภผลที่ยิ่งใหญ่ได้ไหมได้นะครับไพ่วันนี้ของเธอออกมาเป็น Sky Tom Sky Tom ก็ sky ก็สวดทอมเนาะก็ยังเป็นเขาเรียกอะไรก็ยังเป็น มหาดเล็ก มหาดเล็กอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนการเรียนรู้อ่ะตัวนี้เป็นไฟ puppy นะอันนี้ทอมก็หมาแมวนะครับเพราะฉะนั้นเป็น มหาดเล็กเหรียญแล้วก็มหาดเล็ก ดาบนะครับทั้งเหรียญทั้งดาบเนาะประมาณนั้นนะครับอ่ะไปต่อในลัคนาสุดท้ายยังครับพฤษภครับผมพฤษภเองเนี่ยเขาบอกว่า คุณอะไรนะคุณโจ๊กใช่ไหม เนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะไพ่ที่ได้อันนี้คือเป็นลัคนาที่ไม่ค่อยมีอะไรพฤษภนะครับเพราะว่าก็เรื่องราวของเขาเพราะว่าดาวที่ไปอยู่ในเรื่องของพันธุการเจรจาการค้าขายการสื่อสารการที่จะมีความเป็นผู้นำในบ้านของคุณอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ดาวพุธย้ายเข้ามาอีกแล้วก็ต้องดูแลบ้านหรือการทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องกับที่ดินได้ไหมได้ก็จะเป็นอีกลัคนาหนึ่งเพราะว่าเขาคู่ขนานกับลัคนาพิจิกไง ใช่ไหมเพราะเราบอกว่าลัคนาพิจิกคืออารยาโปรดักชั่นใช่ไหมจักริด creator ประมาณนั้นเนาะเพราะนั้น สองลัคนาเนี้ยพิจิกกับพฤษภเนี่ยเขามีเกณฑ์ที่จะขายที่นะครับประมาณนี้ใครควรจะขายได้ ใครควรจะขายได้ดูอย่างเมื่อกี้นี้ใช่ป่ะ14 14คือของคนลัคนาพฤษภเนี่ยมันคือพันธุพันธุก็คือการขวนขวายขวนขวายหา ขวนขวายหาแต่กัมมะคือ7หนักเหนื่อย แต่ถ้าเป็นคนลัคนาพิจิกใช่ป่ะขวนขวายหาเป็นเสา แต่กัมมะคือการเซ็นสัญญา ตีความแบบนี้เนาะเพราะนั้นก็เดาออกใช่ไหมครับว่าใครจะขายได้ลัคนาราศีพฤษภคราวที่แล้วเราได้เป็น Earth Puppy Earth Puppy ก็คืออะไรนะมหาดเล็กเหรียญเนาะคราวนี้เราได้มาเป็น Chariot นะครับเพราะนั้นสู้ต่อไปทำต่อไปสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวผู้นำครอบครัวคุณได้พุธย้ายเข้ามาอีกคุณต้องรับผิดชอบสิ่งนั้นนะครับเพราะนั้นสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำทำต่อไปได้คนลัคนาต่อไปคือลัคนาพฤษภนะครับผมพฤษภเอง เจบีนั้นก็เป็นช่างเสื้อของคีตาใช่ไหมดาวย้ายเข้าสู่ในเรือนของสัจชะตอนนี้ดาวพุธก็ย้ายเข้าสัจชะอีกเนาะก็เป็นเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงเป็นเรื่องของการคุยการออกไปสังคมกับคนรอบข้างเท่านั้นเองนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนะครับก็ถือว่าดาวดีเนาะ ตอนแรกได้เป็น Earth Alpha Female ก็คือราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญก็คือเป็นคนที่แบบว่าจุกจิกนิดนึงเจ้าระเบียบนิดนึงนะครับทีนี้พอวันนี้ได้เป็นอะไรได้เป็น Emperor เลย ได้ Emperor เพราะว่าอะไรเพราะ1-4คือการทำสัญญาข้อตกลงอยู่ในเรื่องของสัจจะคุณก็เป็นผู้นำเขานั่นแหละเพราะว่าคำพูดการเจรจาต่างๆการเข้าสังคมต่างๆมันทำให้คุณรู้สึก คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้นำได้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำตัวเป็นผู้นำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น The Emperor คือคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกคบหามีสิทธิ์ที่จะเลือกทำสิ่งต่างๆนานาได้คนลัคนาต่อไปคือลัคนากรกฎนะครับผม คนลัคนากรกฎของเราเนาะ เจียวใช่ไหม <laughs> จมน้ำอยู่เนาะคราวที่แล้วก็น้ำท่วมเนาะคราวที่แล้วก็คือมีดาวอังคารย้ายพอดาวอังคารย้ายเข้ามาเป็นวินาศเราก็ท่วมอยู่ไม่ไหวก็จะมีลัคนาพิจิกมีลัคนา อะไรนะมีลัคนากรกฎแล้วก็มีลัคนามังกรที่3ลัคนาที่จะเสียตอนดาวอังคารย้ายถ้าจำได้นะครับไพ่ที่ได้ของคุณออกมาก็เป็นไพ่อันนี้ก็คือ The Dog คตาชีวิตยังมีความหวังนะครับวันนี้1-4รวมกันที่กระดุมพระการสัญญาข้อตกลงที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการที่จะมีเงินเข้ามาการวางตัวที่ดีนะครับถือว่าดาวย้ายเข้ามาดีนะครับย้ายจากที่เป็นดาวพุธมนเรื่องเก่าๆย้ายออกมาอยู่ในตำแหน่งที่ดี3ตำแหน่งนะครับเพราะนั้น Eight of Earth 1เหรียญต้องมา1เหรียญต้องมาจาก1-4การทำสัญญาข้อตกลงในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับแต่ก็ระวังที่มันจะเล็งไปหาดาว7มรณะถ้าเราไม่อดทนพอที่จะถึงวันทำสัญญาบางทีเราท้อแท้ ก่อนที่มันจะถึงแล้วมันมีอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาให้เรารู้สึกมันท้อแท้เราก็จะไม่ได้ Eight of Earth นะครับนี่คือ ภาคสมบูรณ์ของสืบสันดรตอนสุดท้ายครับผมยังไม่จบเนาะยังไม่จบไปต่อภาคหน้ากันนะครับ episode 8 episode 9แต่จะมีหนึ่งลัคนาที่ไม่อยู่กับเราลัคนามังกรเสียใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ